สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแหลมอยากทำกะสิพามาทำขั่วเนื้อ ขั่วเนื้อสูตรของยายแหลมค่ะ ตามนี้เลยเด้อค่ะกะสิมีเนื้อ อ่า มีเนื้อที่เฮาหั่นไว้แล้ว มีพริกขี้หนูแห้ง มีตะไคร้ซอยไว้หอ เอ่อ ตะไคร้ซอยไว้ แล้วก็ข่า กระเทียม หอมแดง ที่เฮาสิต้องตำเนาะค่ะ เครื่องปรุงก็สิมีเกลือ น้ำปลาแดก น้ำปลา ผงชูรส สูตรของยายแหลมใส่กะปิแล้วค่ะ
ครับผม
มาเลย เฮามาตำกันเลยบัดนี้
แล้วใส่ไอ้พวกไอ้นั้นด้วยไหมนั่นอะ
ไอ้ไหนคะ
ใบมะกรูด
อ้อ นั่น ใบมะกรูดน้ำค่ะ ว่าแล้วก็เอาพริกลงแล้วเด้อค่ะ
ครับผม
อืม
ตำให้ละเอียดเลยเหรอ
ก็ละเอียดหน่อยก็ดีค่ะ เราก็มาใส่เครื่องปรุงนะคะ เราเอาพออยาก เราใส่เกลือไปหน่อยนึง นี่คือเกลือ
ขาวจั๊วะ
เกลือเราจะใส่น้อยเดียว แล้วสูตรของยายแลมนี้ใส่กะปินะคะ ท่านผู้ชม
ใส่เยอะไหมครับ
ก็นิดนึงค่ะ นี่
อืม
แล้วก็น้ำปลาร้า
ใส่น้ำปลาไหมอ่ะ
ใส่ค่ะ อุ้ย รน
ได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ นี่นะจ๊ะ
จ้ะ
ตามนี้นะจ๊ะ
จ้ะ
น้ำปลาร้าเราเข้มข้นจังเลย ตาอะไรเนี่ย
น้ำปลาหรือเปล่า
น้ำปลาค่ะ แล้วก็ไอ้นี่นะคะ ผงชูรส
ผงชูรส
ชูรสเราก็จะใส่ให้ช้อนนี้ ช้อนเล็กๆก็พอ
ช้อนเล็กๆคุณพูน
มันเล็กมากไง เล็กจัด เราก็จะโขลกนี้นะคะ บีบี้ให้มันเข้ากัน แล้วเราก็จะใส่มะกรูดไปนะคะ ใบมะกรูดฉีก อืม นี่คือสูตรของยายแรม รู้สึกเหมือนจะเอาเครื่องอย่างนี้มาจากพวกทางเหนือเขานะคะ
อืม
อืม พอเราเอามาผัดแบบคั่วแล้วมันหอมมันอร่อยดี เราก็ติดใจ เราก็เลยทำมาเรื่อยๆ ใช่ไหมคะน้องแตม
อ่า ถามเหมือนตำรู้เลยอะ
เออก็ก็ที่ตอนนั้นเราคั่วหน่อไม้ไงอร่อยมาก
<laughs> ถามเหมือนตำทำเป็น อ่าฮะ
ที่แตมติดใจอ่ะ
ไม่แต่ตำไม่รู้ว่าแม่เอามาจากทางเหนือ
อืม น้ำน้ำพริกเออตำเครื่องมันเนี้ยแม่เอาสูตรมาแบบนั้น
อืม
อืม มาแล้วเราก็ไปเลยไปคั่วกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของเราเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
ไปะเราไปคั่วกัน
โอเค เปิดไฟแรงใช่ไหมคะ
ไฟแรงค่ะ
แล้วอันนี้ต้องอุ่นเตารอไหมหรือว่าไม่ต้อง
ไม่ต้องอะค่ะ ผัดได้เลย
ไม่ใส่น้ำมันเหรอ
ไม่ใส่ค่ะ
อืม
คั่วเนื้อสูตรของเราไม่ใส่น้ำมัน อืม
ไม่รอให้กระทะแบบร้อนจ๋าๆก่อนเหรอ
ไม่ค่ะ
อืม ก็คือเอาเครื่องลงกระทะได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆปะไม่ต้องรอไม่ต้องรอให้กระทะแบบร้อนจ๋าๆตอนนี้ก็ร้อนแล้วนะ
ค่ะ
เดี๋ยวทุกคนดูควัน
อืม ดูควันค่ะ ดูควัน
แต้มมาตัวดูด <laughs> ตอนนี้
อืม มันก็จะกลิ่นหอมนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ลองทำดูค่ะ อร่อยจริงๆ ขอบอก มันจะหอม หอมเครื่องเทศ ใคร ใครอยากลองเอาไปทำดูว่ายายแลมมันพูดจริงหรือเปล่า จะบอกเฮ้ยมันพูดจริง ใช่ไหมน้องแตม
จ้า
มันหอม
<laughs>
หอมจ้า
เหมือนมันหอมพวกมะกรูดตะไคร้อะไรอย่างนี้ด้วยไง
อืมเนาะ กระเทียมที่เราตำโขลกด้วยกันนะ
ใช่
หอมไหมล่ะ
ใช่จ้า
ทีนี้จะเอาเนื้อลงคั่วไปแล้วนะ
จ้ะ
อืม
อันนี้คือเนื้อส่วนไหนอ่ะ
เนื้อเอ็นน่องเลย อันนี้แม่ว่าจะเอามาทำเนื้อตุ๋นให้หนู
อืม
อืม แต่ว่าสูตรอันนี้ของเราเราจะคั่วเนื้อแล้วก็เอาเอาน้ำใส่ไว้หน่อยนึงก่อนนะ ให้มันเดือดหน่อยๆเราค่อยมาใส่ผักทีหลัง
อือหืออ๋อหมายถึงว่าใส่ตอนที่แบบหมูเริ่มไอ้นี่แล้วเหรอ
เนื้อ
เออเนื้อ <laughs> หมูมาจากไหนงง
อื ม เพราะว่าเราเอาเนื้อเอ็นมาทำไง
อือหือ
อืม
มันจะสุกยากเหรอ
เอ็น เอ็นมันจะแข็ง มันจะเหนียว
อ๋อเพราะงั้นก็เลยต้องใส่น้ำหน่อยใช่ไหม
เออไว้ให้มันขลุกขลิกแล้วค่อยมาใส่ผักนะคะ
จ้ะ
นี่ก็จะมีกลิ่นหอมๆหน่อยนะคะ
อืม
คั่วให้มันหอมก่อนเราค่อยใส่
ไม่หอมหน่อยแล้วหอมมากอยู่
หอมมากเหรอคะ
ใช่จ้ะหิวจ้ะ
หิวเหรอ
อยากชิมจ้ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณก็จะได้กินค่ะ ทำให้คุณโดยเฉพาะ
ว้าว
แล้วคุณจะติดใจค่ะ
ว้าว ทุกคนช่วงนี้ฝนตกก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะยุงเยอะเชียว
มัน จริง
อ๋อเอาคือน้ำใส่ครกที่เราตำเครื่องไว้ใช่ไหม
ใช่ เราก็จะเอาน้ำล้างครกนี่แหละลง น้ำล้างครกของเรา
มันมีใบมะกรูดอยู่ในนั้นด้วย
ใช่ นี่เราเอาน้ำนี้ใส่ไว้
ถ้ามันไม่ดูคุกคิกเลยตอนเนี้ย
มันไม่ขลุกขลิกสิ ก็เราเอาใส่ไว้เยอะๆก่อน เพราะเนื้อมันเป็นน่องขาลายไง
อืม
เราจะตุ๋นมันไว้สักหน่อยนึง แล้วค่อยมาคั่วผักใส่
อ่าฮะไม่คือสิ่งที่จำเข้าใจคือแม่บอกว่ามันจะเป็นน้ำขลุกขลิกแต่พอเธอเทจวดลงไปฉันว่าไม่ขลุกขลิกแล้วนี่มันแกง
คลุก เออ ก็ ก็รอให้มันเดือดมันร้อนตัวแบบ ให้น้ำมันงวดลงอ่ะ
มัน ปุดปุดอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ให้ขลุกขลิกแล้วเราค่อยมาเติมผักที่เราเตรียมไว้เนี่ย
อืม
เนี่ย โอเคนะ
โอเคจ้ะ
ให้มันในนี่ก่อน เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อน
ได้ครับ
เพราะตอนนี้จะตุ๋นมันไว้ก่อน ทีนี้เราจะตุ๋นมันไว้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
ได้ค่ะ โอ้
หวานซึ้งเลย โอเค เราเปลี่ยนฝาหม้อใหม่แล้วนะคะ พร้อมเปิด ตึ้งน้ำเราก็งวดลงแล้ว เราก็จะ ทำคั่วต่อนะที่เราทำไว้อย่างนี้ เพราะว่าเราใช้เนื้อเอ็นน่องขาลายอะค่ะ มันเป็นเอ็น แต่ถ้าเป็นเนื้อธรรมดาก็คั่วได้เลยค่ะ ไม่ต้องมาทำไว้เหมือนเรานะคะ ท่านผู้ชม
อือหือ
แล้วทีนี้เราจะลงผักนะคะ ลูกกินเนื้อแม่กินผักค่ะ
สรุปทั้งแม่ทั้งลูกแย่งกันกินผัก
<laughs> เออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามเสียสละกินผักอันเนี้ย
เอาอีกแล้ว
ให้ แม่ก็กินมะเขืออะไรไป
อ้าว
<laughs> เธอชอบกินมะเขือนี่
เออ มีผักอะไรเราก็จะใส่ไปนะคะ ท่านผู้ชม
อืมแล้วอย่างนี้ต้องปิดฝาให้มันไอ้นั่นด้วยไหมยุบยุบ
ไม่ค่ะ คั่วเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเนี่ย
อืม
อืม เร่งไฟแรง นี่คือคั่วของเรานะคะ ใครชอบยังไงก็ทำงั้น แต่คั่วสูตรของเราหอมจริงๆค่ะ
จริงค่ะ
จริงค่ะ หน่วยสนับสนุน
มันเข้าจมูกฉันตอนนี้ฉันอยากจามฉันหอมเครื่องเทศจะจัด
อืม มันหอมนะคะ มันไม่ใช่แบบเหม็นอะไรอย่างนี้นะมันหอม
เออมันไม่ได้ฉุนอะ
อืม
แต่มันหอมอธิบายไม่ถูก
อืม
ต้องลองทำกินเองนะคะ
ค่ะ เอาตามที่เราทำนะคะ
ใช่ใช้สูตรเดียวกันกับยายแรม
ใช่ ยายแรมอยากทำ ทำมั่วทำซั่วไปหมดแล้วค่ะ ออกมาอร่อย
<laughs> มันมั่วซั่วไม่ได้สิอันนี้มันสูตรเธอ
<laughs>
ทำกันบ่อยเหลือเกิน
เนาะ ใช่ สูตรใครก็สูตรใคร
ถ้าเกิดว่าคนชอบผักเปื่อยนี่ควรนานได้ไหม
ได้ค่ะ แต่แม่ไม่ได้ชอบเปื่อยนะคะลูก
อืม
แม่ยังไม่แก่ตอนยายอะคั่วสัก
แม่ยังไม่แก่เกี่ยวอะไรกับผักเปื่อยไม่เปื่อย
อ่า แม่ยังไม่แก่ถึงขนาดกินผักเปื่อยๆไง
แต่ตำชอบกินผักเปื่อยไงตำก็ยังไม่แก่ปะ
เอาเหรอ เอาเหรอ โอ้ย อายเขานะ ตอนยายแตมจำได้ไหมยายต้องทำผักเปื่อยๆให้ยายกิน
ก็ไม่รู้ว่าจำไม่ได้
อืม ผักเราก็ยุบแล้วนะคะ
แต่
เดี๋ยวเราจะเอาแล้วนะ
อือหือ
หนูต้องการให้มันในนี่สักหน่อยใช่ไหมคะ
ไม่ครับเธอประมาณนี้เลยก็ได้
อืม แล้วเราจะชิมนะคะ ก็พอดีเราชิมเราอะไร
อือหือแม่ก็ชิม
หนูไม่ชิมเหรอ
ตำรอกินเลยทีเดียวสบายจุย
ซื้อข้าวเหนียวมาให้กินกลับด้วยนะ
เธอเอาจริงๆฉันแอบอิ่ม
เอาไหนเธอบอกว่าเธอหิวข้าวมาก
ฉันกินน้ำรอแล้วนะฉันอิ่ม
<laughs> กินน้ำรอ อุ้ยน่าสงสารท่านผู้ชม <laughs> ลูกสาวดิฉันกินน้ำรอ
ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงแบบฝึกกินน้ำให้เยอะๆอยู่
อ้าว ทำไมต้องฝึกอ่ะ กินน้ำนี่ต้องฝึกเหรอ
แต่รู้สึกว่าแตมกินน้ำน้อยไง
อือฮึ
ทำงานนะพอทำงานมันก็จะแบบทำแต่งานทำแต่งานจริงๆอ่ะเหมือนแบบพอนึกได้ก็ค่อยมาจิบจิบกินไง
อืม อ๋อ ช่วงชิมก็ขอปิดฝาหม้อให้มะเขือมันสุกหน่อยนะคะ อืม พอดีแล้วนะ
เออคือ โอเค
หนูชิมสำหรับหนู หนูจะว่ามันเค็มไหม
หนูอาจจะพอดีก็ได้นะถ้ากินกับข้าว
อืม ให้หนูชิมก่อนนะ ถ้าไงจะได้ใส่น้ำตาล
ทุกคน ทุกคนรู้ใช่ไหมว่าเอกลักษณ์ของคนไทยคือถ้าเค็มให้บอกว่าเดี๋ยวกินกับข้าวมันก็พอดี
เออ จริงใช่ป่ะ เออ
<laughs> สังเกตหลายรอบแล้ว
เออ
กับเพื่อนตามอะมึงเค็มว่ะเอ้ยไม่เป็นไรกินกับข้าวเดี๋ยวก็พอดี
อืม <laughs> แต่ว่าอันนี้มันโดดเด่นในการความหอม เป็นไงคะ
กินกับข้าวเดี๋ยวก็พอดี
เค็มหน่อยใช่ไหม
อืม
งั้นก็เดี๋ยวเติมให้
ไม่ต้องก็ได้นะมันโอเค
โอเค เราเติมชูรสหน่อยแล้วกัน มันออกเค็มนิดๆแม่ว่า
อือหือ
เราก็จะใส่ชูรสไปหน่อยนะคะ จริงๆอยากใส่น้ำตาลให้เขา
ไม่เป็นไร
ไม่ใส่นะ
อือหือ อันเมื่อกี้ก็โอเค
เออแม่อร่อยแล้วนะพูดถึงอ่ะ
เอาแล้วใส่เพิ่มทำไมงง ตำกินอาหารแซ่บทั้งวันเลยตอนกลางวันตำก็ไปกินส้มตำกับพี่ที่ทำงาน
อืม
กินกันสองคนอะสั่งมาสามตำอะ
เอาเหรอ พวกหนูเวอร์กันปะ
<laughs> ไม่แต่มาไม่ได้เป็นคนสั่งแต่มาบอกว่าพี่สั่งเลยเดี๋ยวตำกินด้วย
อืมก็เลยจัดเลยใช่ไหมคะ
เออตอนแรกคุยกันว่าจะกินข้าวตำคุยกับพี่เลี้ยงตำมากินข้าวสักแป๊บหนึ่ง พี่พี่พี่ที่เป็นเพื่อนพี่เลี้ยงบอก กินส้มใครจะกินส้มตำไหมตำยกมือฟึบ
อืม
<laughs> ไม่ไหวมันต้องกิน
เรา
เอ้ยระวังจานแตกนะ
ไม่แตกหรอกค่ะ เพราะว่า มันก็จะแค่อุ่นๆจานเราไม่ได้นั่น ตักแล้วนะคะ
ครับผม
มันเยอะไปเราจะไม่ตักหมดนะคะ
อืม
หนูกินเนื้อ
นอเอือเนื้อไม่โทเนื้อ
เนื้อ แม่กินผัก
เอ้ย
มีลูกโดดด้วยนะคะท่านผู้ชม พอไหมคะแค่นี้
พอค่ะแต่ทำไมเธอตักมากองกองฝั่งนี้เยอะจัง
กล้องฝั่งไหนคะ เนื้อเหรอคะ
ทุกอย่างค่ะมันเอียงมาฝั่งนี้
อ๋อ อ่ะ โอเคไหมคะ
ความหมายคือถือไว้ค่ะ ความหมายคือ เอามา เกียร์มันไปฝั่งนี้ที
อ๋อ
คือทุกอย่างมันมากองอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
แม่ดูแม่ก็ดูว่ามันไอ้นี่นะ มันโอเคนะ
เจ้าเบิ้ม
อ๋อ โอเค ให้ลูกโดดหน่อย โอเคนะคะท่านผู้ชม และแล้วเราก็เสร็จแล้วนี่คือคั่วนี้เนื้อสูตรของยายแล่มค่ะ และแล้วเราก็จะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ แล้วเราก็จะลาไปก่อนกับคั่วเนื้อนี้คั่วเนื้อนี้นะคะ
แง่ ขวดนี้
ไป
<laughs> บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายไปกินกัน